แห่เอ็นดูน้องยูจินแสดงอาการแบบนี้ถูกถามเจนนี่อุ้มท้องมาจริงหรือเปล่า ล่าสุดน้องยูจินลูกสาวของนักร้องลูกทุ่งสาวใต้ เจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และสามียิวฉัตรมงคลสมแก้ว ซึ่งตอนนี้อายุได้ 8 เดือนแล้ว และคุณพ่อคุณแม่ก็มักจะโพสต์ภาพและคลิปน่ารักน่ารักของลูกสาวให้แฟนๆได้ชมเป็นประจำ ล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น อุ้มน้องยูจินขึ้นไปแสดงบนเวทีคอนเสิร์ตด้วยกันครั้งแรกทำเอาแฟนๆฮือฮาพร้อมทั้งยิ้มไปกับความน่ารักน่าเอ็นดูของสาวน้อยยูจิน ที่มาแจกความสดใส แถมยังเป็นงานมากๆ เพราะไม่ร้องไห้ ไม่ตื่นเวทีเลยสักนิด เรียกว่าใช้แววศิลปินตามรอยคุณแม่ซะแล้ว ซึ่งเจนนี่ก็ได้เขียนแคปชั่นบรรยายภาพแห่งความทรงจำดีๆไว้ว่า ภาพนี้เป็นภาพแรกของเราสองแม่ลูกบนเวที แม่มีความสุขมากที่ได้พาลูกมาอยู่จุดนี้ นี่คือเวทีที่เลี้ยงชีพแม่กับครอบครัว เปลี่ยนแปลงฐานะให้บ้านเรามีกินมีใช้จนทุกวันนี้นะลูก รักลูกนะ ลูกเก่งมาก โบกมือไม่ร้องไห้ไม่ตกใจ ขอให้ลูกเป็นเด็กดี ที่มีแต่คนรักและเอ็นดูนะลูก ต้องบอกเลยว่านับวันยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นเรื่อยๆ จนทำเอาพี่ป้าน้าอาหลายคนแห่สมัครเป็น FC สำหรับน้องยูจินลูกสาวของเจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ล่าสุดคุณแม่เจนนี่ได้โพสต์ภาพกับลูกสาวใส่ผมวิกยาว พร้อมกับข้อความว่าจ้ำม่ำและโพสต์ว่าเมื่อลูกสาวฉันผมยาว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่แปลกใจทำไมหลายๆคนถึงได้ทั้งรักทั้งหลงขนาดนี้ บอกเลยว่าเห็นแล้วอยากฟัดแก้มจริงๆ คุณแม่เจนนี่ก็ขยันอัพภาพน้องยูจินบ่อยๆให้แฟนๆได้ติดตาม ตอนนี้น้องยูจินก็ 8 เดือนแล้ว อวบอิ่มน่ารักแก้มหน้าฟัด โดยสามารถตกทุกคนได้จริงๆ หลงรักน้องยูจิน